โอ้ หลานสาวข่อย ใจก่อน ใจ ฉันอาบ่พามาเล่นเฮือนอาเด้ สบายดีเด้อป้าลุงเบิดสุขุสุคน อ่ะ บายดี สบายดี สบายดีก่อน นบมือนำเลย นบมือนำ สบายดีนะ ไว้ ได้ยินบ่อาเว้า สบายดี บาดนะ โอ้ เว้าบ่ฟังอาเลย สบายดีก่อน สบายดีงามๆ เด้อ เอามาจากของอานะ บ่ต้องเล่น บ่ต้องเล่นของอา สบายดีไหมจ๊ะ สบายดี สบายดีป้าลุงเด้อ อย่าเฮ็ดรีโมทอานะ สบายดีแน่ ถ้าบ่บายดีสิบ่เปิดให้เบิ่ง นางงามเพิ่น สบายดีก่อนค่ะ ผมโตมัดบ่เบิดเนาะ มันก็ยาวแหละ ตัดถิ่มเบิดนี่ ตัดถิ่มเบิดนี่ ตัดบ่ผมนะ ตัดบ่ผมนะ ตัดถิ่มเบิดบ่ผม นั่งจะดีแน่ เอ้า มันอันนั้นน่ะเจ็บเด้อฮะ มันแข็งได้นั่น เฮ็ดดู เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ออกกายนะ ออกกำลังกายนะ เพิ่นออกกำลังกายออกแนวใด ฮะ ออกแนวใด บ่ลูก เฮ้ย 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 ฉันซะ เออ ฉันบ่ออกกำลังกายนะ เออ อีหล่าเห็นบ่ อีหล่าออกกำลังกาย เฮ้ย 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 ใส่สากโมงเลย สากโมงงาได้ โอ้ยน้อติ โอ้ย นั่งพิง มันแข็งได้ลูกเอ้ย ปวดหัวแฮงเลย เจ็บเด้ คนขี้ดื้อ ปันนาขี้ดื้อ ปันนาดื้อ อา พอดแม่อาเพิ่นว่า อยู่นี่แหละ ของมันเอาไว้อยู่นี่ ยังสิเก็บมาให้กันเนาะ โตก็ได้ มันขาดแต่นี่ ได้ วางไว้นี่แหละ วางไว้นี่แหละ สิไปไสบัดนี้ สิไปไสบัดนี้ มาพี้ มาพี้ ตกนะ มานั่งพี้ไว้ มันกว้างพี้ ว่านะ โน โน มันสิแตกของอา ตก ນັ່ງລົງ ຕົກ ຫາ ຊິຕົກນະ. ຢ້ານເຈົ້າຕົກເດ້ລູກ. ສຽວອະ. ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງເດີ. ຄົນຂີ້ດື້ ໃຜຂີ້ດື້? ອອກກາຍດິ ອອກກຳລັງກາຍດິ ອອກກຳລັງກາຍດິ. ກາຍໃດ? ອອກກາຍໃດ? ອອກໄດ້ໃດ ອອກກຳລັງກາຍ ອອກແນວໃດ? ຫຶ? ອອກແນວໃດ ອອກກຳລັງກາຍ? ກາຍໃດນະ? ຫຶ? ຄົນຂີ້ດື້ເອີຍ ຮູ້ຈັກຮອດອອກກຳລັງກາຍ ກຳລັງເກີຍ. ໃຊ່ແມ່ເຈົ້ານະ? ແມ່ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? ຮະ? ແມ່ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? ບໍ່ຮູ້. ແມ່ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? ຮະ? ຊື່ແມ່ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? ແມ່ເຈົ້າແມ່ນໃຜ? ຫຶ? ແມ່ເຈົ້າແມ່ນໃຜ? ແມ່ຫຍັງ? ແມ່ຫຍັງ?
ແມ່
ແມ່ຫຍັງນະ? ແມ່ຫຍັງ? ແມ່ຫຍັງແມ່ເຈົ້ານະ? ຮະ? ແມ່ຫຍັງ? ແມ່ຫຍັງອາຖາມນະ? ໃຜນີ້ ໃຜນີ້ ໃຜນີ້? ແມ່ຫຍັງນະ? ແມ່ຈ້ອຍບໍ່? ແມ່ນບໍ່? ປ້າປ້າເດ້ ປ້າປ້າຊື່ຫຍັງ? ຫຶ? ປ້າຊື່ຫຍັງ? ຫຶ? ມື້ນີ້ລຸງໜວດເຈົ້າເປີດເພງຕຶມໆ ຕຶມໆ ຕຶມໆ <laughs> ອີຫຼ້າກໍພອດເລີຍ ລຸງເປີດໃຫ້ໄດ້ກໍພອດເລີຍເດີ. ລຸງໜວດເປີດເພື່ອເລີຍເດ້. ເຮົາບໍ່ມີຕູ້ກໍລຸງໜວດເປີດໃຫ້ແລ້ວເຮົາກໍພອດແລ້ວເດີ. ຫຶ? ມີຊ່ອງຢູ່ ພຽງ ເຮັດໄປທຸກທີ່. ຕຶງ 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 ຕຶງ. ຕາຍ ນອນຕັ້ງຫົວເຂົ່າເສີຍ.
เอ้ย คนนี่ช่างนี่บ่สนใจกับพ่อกับแม่เลยนี่ฮะ แม่นเข้าไปป้าแล้วบ่นี่ เข้าไปขี้บึ้น เข้าไป ฮะ เข้าไปขี้บึ้นป้าแล้วจ้ะ เพิ่นได้อยู่เฮือนกับอาเพิ่น <laughs> อยู่เฮือนกับอาติเพิ่น เฮ้ย เข้าไปขี้บึ้นป้าเพิ่น ฮัลโหลดิ เออ ป้าป้าโทรหาลูกแน่สิบ่ ฮัลโหล ฮัลโหล หาไอ้ทิดดิ ฮัลโหล ไอ้ทิดอยู่ไส ฮัลโหล ไอ้ทิดอยู่ไส โทรหาไอ้ทิดดู โทรหาไอ้ทิดดู ทิดอยู่ไส ไอ้ทิดอยู่ไสลูก ฮะ อ้ายอยู่ไส ไอ้ทิดอยู่ไส ฮะ อย่าเฮ็ดกระเป๋าอา น่ะ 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 โอ้ย คนนั้นตั้งกี่เดือน มีหยัง ฮะ ใครขี้ดื้อนี่ ฮะ วัดนาดื้อไหมลูก สุดๆ เลย ใช่ไหม สุดๆ เลย คนอะไรที่ดื้ออย่างนี้ หืม บูบู ใช่บูบูนะ ใช่บูบูนะ เออ งามเนาะ งามเนาะ บูบูนี่เนาะ ฮะ จะเฮ็ด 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 โน่ หืม แพงเท่าไหร่นี่ดวงใจเด้ แก้วตาดวงใจเด้ แพงเด้ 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 แพงวัดนาเด้ แพงเด้ เฮ็ดได้แพงเด้ ฮะ ร้องเพลงดูค่ะ โอ้ยน้อแม่ มีหยัง เว้าหยัง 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 เว้าหยังนี่ฮะ คือมี ฮะ อีหล่าเว้าหยังนี่ฮะ ฮะ เว้าหยัง เว้าหยัง ฮะ บ่ดอก อีหล่าเว้าหยัง ปาก ปาก ปากน้อยขึ้นนะ คนปี 7 เดือน เดี๋ยวก็ 8 เดือนเต็มแล้วนี่ ລາວໄຂ້ຕອນນະ ໂຫບລົງໄປຫຼາຍເຕີບ. ຄົນຂີ້ດື້ ຄົນກິນນົມຂີ້ດື້ ແມ່ນບໍ່? ຄົນຂີ້ດື້ນີ້ ຄົນນາຂີ້ດື້ນີ້. ຮະ ແກ້ວຕາດວງໃຈພໍ່ບຸນແມ່ຈ້ອຍນີ້ ຫງາຍຫຼັງຊະ ຫງາຍຫຼັງທວນຊະເນາະ. <laughs> ແພງບໍ່ ແພງອາບໍ່? ແພງບໍ່ ແພງອາ? ຮະ ຮະ ແມ່ຈ້ອຍພໍ່ບຸນໄປປະດັບຈັກເດ້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ກັບອາຈັກແລ້ວນີ້ ຮະ. ບໍ່ ວ່າປາໄປປະດັບຈັກນີ້ ປາໄປບືນດັບຈັກນີ້. ປາໄປບືນປະອີຫຼ້າດັບຈັກນີ້. ປາປະອີຫຼ້າບໍ່ລູກບໍ່? ຫຶ? ໄປໃສ? ໃຫ້ອາໄປໃສ? ໄປບຸນ. ມີບຸນຊະບໍ່? ປາ ປາໄປໃສ? ພັດລົມ ເຮັດຫຍັງພັດລົມ? ເຮັດຫຍັງພັດລົມ? ອີຫຼ້າເຮັດຫຍັງພັດລົມ? ຫຶ? ບໍ່ດອກ. ເຫັນບໍ່ກະຕະ ກະເຕາະງາມນະ ເຫັນບໍ່ກະເຕາະງາມນະ ເຫັນບໍ່ກະເຕາະງາມນະລູກ? ຈັກເຮັດອີຫຍັງອັນນີ້ ເບິ່ງດູກະເຕາະງາມ ຜູ້ກະເຕາະເຫຼືອງງາມ ອຶມເທື່ອມຢູ່ພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ ເອົາໄວ້ໃຫ້ຕູ້ເຖົ້າ ໄວ້ຕູ້ເຖົ້າກະເຕາະໝາກເລີຍ. ມາພີ້ ມາພີ້ ໄປເບິ່ງ ຮຶບ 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 ຈຸ່ມ ໄປເບິ່ງກະເຕາະໝາກອາ ຜູ້ຜ້າຫົ່ມອາທິດກະປັ່ນແລ້ວ ຍັງບໍ່ໄດ້ເກັບຢູ່ອາກໍໄດ້. ນີ້ອາໄດ້ກະເຕາະໝາກ ມາ ໃສ່ ໃສ່ ອຸ້ຍ ໃສ່ ຖືເອົາ ໄປບັດນີ້ ໄປພີ້ ໄປໃສນະ ມາພີ້ ມາພີ້ໄດ ມາເລັວ <laughs> ຊິເອົາກະເຕາະໝາກອາໄປໃສນະ ຮະ? ຊິເອົາໄປໃສ ຊິເອົາໄປໃສ ຮະ? ຊິເອົາໄປໃສນະ? ເອົາຂອງອາໄປໃສນະ? ຮະ? ຄັກແລ້ວ ຊິເອົາຂອງອາໄປໃສນະ? ບໍ່ ຢ່າບອກນະວ່າຊິເອົາໄປອ້າງແມ່ຈ້ອຍນະ. ເຮັດຫຍັງເກີບມາ? ຊິເອົາໄປຫຍັງຂອງອານະ? ຊິເອົາໄປຫຍັງ? ບໍ່ ເກີບມານີ້ ໂດຍ มีหยัง เฮ็ดหยังขะจก เฮ็ดหยัง <laughs> สิเอาไปยังกระเตาะอานะฮะ เจ้าสิเอาไปใช้กระเตาะอานะ ฮะ <laughs> มันคือแท้ เจ้าสิเอาไปใช้ โอ้ ไปฟ้อนเฉย เฮ้ย เฮ้ย วัด วัด ตึก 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 ใส่ ฟ้อนเด้อ อุ้ย ลูกกู เออ ตื่นกับเว้นอันนี้ ตื่นเหรอ ตื่นไผ ตื่นไผ ตื่น เฮ้ย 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 แล้ว ตื่น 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 เพิ่นว่า เอ้า ไปใช้นะ ลี่ยังนะ เอ้า เจ้าสิลี่เฮ็ดหยังนี่ จ่อยได้กล้วยลายอีหลีนี่ เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังนะ ไปละ เฮ้ย เฮ้ย ไป ตะ เฮ้ย เฮ้ย เอา อันนี้ เอาไปไว้ให้อา เอาไปเมี้ยน เมี้ยนโต๊ะพู้น เมี้ยนโต๊ะให้อาเด้อ รีโมทอาหล่นนะคะ อยากมายามใดก็มา ฮ้อน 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 เฮ็ดหยังเด้ อันนี้หลานสาวนี่เนาะ โอ้ย เมื่อย ฮ้อน ฮ้อนบ่ลูก ฮ้อนบ่ อีหล่าฮ้อนบ่ลูก หึ ฮ้อนแท้เด้นี่ ทำไมมันร้อนอย่างนี้วะ ไผขี้ดื้อ ไผขี้ดื้อ แล้วเขาใส่ก้น ใส่ก้นนะ เฮ็ดได้ใส่ก้นนะ กระต่าไว้ให้แม่ตู้เฮ็ดกระต่าหมากได้นี่ ให้ตู้เฮ็ดกระต่าหมาก ตู้เฒ่า ไว้ตู้เฮ็ดกระต่าหมาก เดี๋ยวก็เจ็บหรอก ใช้บู้เด้ บู้เด้ ใช่ไหม แม่นบ่บู้นะ เฮ็ดชบงามแท้อันนี้ ฮะ งามแท้ ไอ้ปิ่นแผแหว่อยู่ ใช่ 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 คือหมูน้อยแท้ ชบแหว่คือหมูน้อยแท้อันนี้ เอ้ย หมูน้อยแล้ววะอันนี้ ໝູນ້ອຍແທ້ ໝູນ້ອຍ ໝູນ້ອຍອັນ ໝູນ້ອຍພໍ່ບຸນບໍ່? ຫຶ ຫຼືໝູນ້ອຍແມ່ຈ້ອຍອັນນີ້ ບໍ່ລູກ? ເອີຍ ໝູນ້ອຍແມ່ບຸນ ອັນພໍ່ບຸນບໍ່? ຫຼືໝູນ້ອຍແມ່ຈ້ອຍອັນນີ້ນະ? ຮະ? ອີຫຼ້າກິນແລ້ວບໍ່ໄຂ່ນະ? ອີຫຼ້າກິນເບິດແລ້ວໄຂ່ເຈົ້ານະ? ຫຶ? ເຮັດໄດ້ ເຮັດປາກໝູ ເຮັດປາກໝູ ເຮັດປາກປີ້ນກໍເປັນ. ອີຫຍັງ ອີຫຍັງ? ຫຶ? ບໍ່ດອກ. ໂອ້ຍ ຜູ້ ອອກກຳລັງກາຍຢູ່ ຜູ້ ອອກກາຍ. ກະເຕາະໄວ້ໃຫ້ແມ່ຕູ້ ຕູ້ເຖົ້າ ຂໍມາ ຂໍນຳມັນຕູ້ຕຽງ ຂໍນຳແມ່ບ່າວຕຽງ ກໍເລີຍ ລາວກໍເລີຍເອົາໃຫ້ ເອົາເມືອໃຫ້ຄົນເຖົ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເມືອໃຫ້ຕູ້ເຖົ້າ ຕູ້ເຖົ້າ ອັນແມ່ຕູ້ສາວທອງຫັ້ນແຫຼະ ລາວຄ້ຽວໝາກເນາະ. ໃຊ່ລູກ ງາມບໍ່? ງາມບໍ່? ງາມໄໝ? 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 ອັນຝາມັນນີ້ເວີຍ ເອົາອອກທາງນີ້ ເອີ ຝາມັນນີ້ສາວທອງຊິເອົາໄວ້ໃສ່ຜັກບົວຫົວຫອມ. ມັນປິດບໍ່ໄດ້ດອກ ປິດມັນກໍຫຼົ່ນຄືເກົ່າ. ຢ່າເຮັດນະລູກ ສາຍມັນຂາດກ່ອນນະ ສາຍມັນຂາດກ່ອນເດ້ນີ້ ຂາດກ່ອນແມ່ຕູ້ໄດ້ຫິ້ວເດ້ນີ້. ຫຼິ້ນຝາມັນໄດ້ລູກ ຫຼິ້ນຝາມັນລະ ຫຼິ້ນຝາມັນລະ. ຫຍັງນະ? ຫຶ? ລາບູບູ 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 ລາບູ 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 ແມ່ນບໍ່? ລາບູ ລາບູ ແມ່ນບໍ່? ເພງລາບູ ລາບູ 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 ລອງດູ ລາບູ ລາບູ. ຫຶ? ຮ້ອນເລີຍ ອອກຈາກພັດລົມບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຮ້ອນ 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 ຮ້ອນແຮງ ຫົວຈົນປຽກເລີຍ. ຮ້ອນບໍ່? ອີຫຼ້າຮ້ອນບໍ່ລູກ? ຄືຮ້ອນແທ້. ມີ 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 ແມ່ມີ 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 ໃຊ່ແມ່ມີນະ ແມ່ຈອຍ ແກ້ວຕາດວງໃຈແມ່ຈອຍກັບພໍ່ບຸນນີ້ນະ ຂອງທຸກຄົນເລີຍ. ອັນນີ້ຮັກທີ່ສຸດໃນໂລກ ຮັກທີ່ສຸດໃນໂລກ ອັນນີ້ເນາະ.
แม่จ่อยให้ได้ทุกอย่าง อันนี้ แม่จ่อยให้ได้ทุกอย่าง ไอ้คนปากแหวเนี่ย แม่จ่อยให้ได้ทุกอย่าง ไอ้คนปากแหวเนี่ย อีสัง ตึม โอ้ เฮ็ดตายก็เป็น โอ้ ปั๊มหัวใจ วาด วาดจ๋า วาดจ๋า เด็กแกล้งตายก็เป็น ปุ้ง ปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจ อัพ อัพ เด้ อายิงเด้อ ตั้ม ล้มลงเลยตูกะ อายิงเลยเด้ ตั้มเลยเด้ ตั้ม ตั้ม เอื้อเลย เอื้อละ เด้ โอ้ มา ปั๊มหัวใจ อึบ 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 วาดจ๋า วาด ตื่น วาด วาดจ๋า วาดจ๋า คนขี้ดื้อเอ้ย จักไปเบิด คนขี้ดื้อ ขี้ดื้อไผ ขี้ดื้ออาบ่ ขี้ดื้อก็ ขี้ดื้อไผ ฮะ อยู่จังดีเด้ ล้มเลย ตกเลย ตก ตกหัวแตกเลย หัวแตกตุ้ย ตุ้ย เฮ้ย แตกตุ้ย หืม คนขี้ดื้อเอ้ย ไอ้คนขี้ดื้อเอ้ย หืม มีหยังดอก เสียงนกกระจาบฮ้องแซวแซวอยู่ ใช่ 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 อุ้ย อุ้ย มันบ่ได้อยู่นิ่งๆ เลย เออ โอ้ เฮ้ย เอาหายแล้วนะ ขอโทษ ขอโทษอาแม่ ขอโทษอาแม่ นก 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 นกกระจาบ นกกระจาบฮ้อง นกกระจาบฮ้อง นกกระจาบ นกกระจาบฮ้อง ใช่ รีโมทตกเดี๋ยวลงไปเก็บไหม โอ้ เกิบงามแท้ มีไฟนำหนึ่ง มีไฟหนึ่ง ไป โอเค สปาลุงเอ้ย คลิปนี้เฮากะสิขอจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของสาวทองที่บ่ข้ามโฆษณา ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ เด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคน อ่ะ บายดีก่อน บายดีงามๆ บายดีป้าลุงก่อน บายดี
ลูกหนาว ลูกหนาว
บายดีก่อน
ลูกหนาว
บายดี
ลูก
บ่ บ่บายดีนี่
ลูก
บายดีก่อน
ลูก ลูก
โดย บายดี วาสนา คือบ่บายดีแน่ลูก หึ บายดีก่อน บายดีก่อน อาบอกนะ บายดี ฉันอาบ่ให้ไปนำเด้อ อาบ่ให้ไปนำเด้อ ถ้าบ่บายดีเด้อ บายดีก่อน ใจก่อน ใจก่อน ใจงาม ใจ ใจก่อนจ้ะ อาบ่ให้ไปนำเด้ ถ้าบ่ใจ ไปปะนะ ใจก่อนค่ะ ใจ ใจก่อน ใจก่อน ใจก่อนค่ะ ใจ ใจ โอ้ย บ่ใจเลย ไปละ ไปปะละ ไปปะคนก่อน วาสนาบ่ใจนี่ ใจก่อนค่ะ